ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนเกลียดค้านคนจะอดอยากยากจน ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนโง่เขลาก็สิ้นชาติ เกิดกันหนเดียวบนแผ่นดินเดียวร่วมฝัน อยู่รวมเผ่าพันธุ์เผ่าใครเผ่ามันเผ่าไทย หัวใจเรารวมเข้าด้วยกันทุกสุขเรามีรวมฝ่าฟันความรักจริงใจอันผูกพันเป็นชาติเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงสีสันวันใหม่วันนี้ค่ะยังคงมีกิจกรรมดีๆและเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมพลังค่ะกาสันสันติสุขค่ะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะที่ได้ประกาศตัวนะคะให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งค่ะบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากที่รายการดอกไม้หลากสีได้นำเสนอการรวมพลังของพี่น้องประชาชน เพื่อผลักดันให้เป็นชุมชนเข้มแข็งในหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนเข้มแข็งที่หน่วยเฉพาะกิจยะลา ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำสี่เสาหลัก และประชาชนในพื้นที่บ้านกาสัง บ้านรานอ และบ้านตะเนาะปูเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา จัดกิจกรรมรวมพลังกาสันสันติสุข ที่โรงเรียนเจริญศาสตร์วิทยา เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และร่วมรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด รวมถึงเสริมสร้างความสามัคคี ระหว่างส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ และผนึกกำลังในการร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้าน ให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืน โดยมีพลตรีสุพัฒน์วิชิตการ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นประธานท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความร่วมมือของทุกฝ่ายค่ะ
จากการที่หน่วยพัฒนาสันติที่ สี่เจ็ดสองสี่ นะครับได้ เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่บ้านกาสังหมู่สามตำบลตะนอปุเตะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับ จากเดิมนั้นหมู่บ้านนี้ก็ ค่อนข้างจะมีเหตุการณ์อยู่บ่อยครั้งนะครับมีเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงในสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เมื่อเราได้เข้ามาดำเนินการ ปรับความเข้าใจปรับแนวความคิดความเชื่อ ต่างๆที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านโตอิหม่ามอาลีฟีนนะครับทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ย เกิดความสงบสุขร่มเย็นขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับไม่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับทำให้หมู่บ้านเราเนี่ย ค่อนข้างจะ มีความสันติสุข มากขึ้นนะครับจึงทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้นะครับด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือ อย่างเต็มที่ครับ สำหรับกิจกรรมในงานวันนี้นะครับ เป็นงานวัน คล้ายๆกับว่าเราประกาศว่าบ้านของเราเนี่ยมีความสันติสุขนะครับเราไม่ได้ประกาศท้าทายผู้หนึ่งผู้ใดหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเราเรา ประกาศเพื่อที่เราจะให้เกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้มีความสันติสุขที่ยั่งยืนต่อไปในภายภาคหน้านะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่มาร่วมในงานนี้จะมีหลายๆหน่วยงานนะครับ จะมีทั้งหน่วยเฉพาะกิจยะลา หน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่สี่สิบเจ็ดก็ได้จัด ฐานพรานหญิง มา มาช่วยเหลือในด้านของเรื่องน้ำดื่มชาชักโรตีอาหารว่างต่างๆทางอำเภอก็จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรจัดบอร์ด เทิดพระเกียรติ ทางกลุ่มแม่บ้านนะครับทั้งหมู่บ้านกาสังเองทั้งหมู่บ้านข้างเคียงก็ได้มาจัดกิจกรรมสินค้าแม่บ้านซึ่งในการกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นการบริการฟรีนะครับไม่มีการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม ขนมอะไรต่างๆนะครับส่วน หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่หนึ่งห้าก็ได้จัด หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ และกรมทหารพรานที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็ได้มาช่วยเหลือในด้านของธงฟ้าราคาประหยัดจำหน่ายสินค้าที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดให้แก่ชาวบ้านพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ครับ คือเมื่อเราเริ่มเข้ามานะครับเริ่มแรกที่เราเข้ามาเราก็ต้องปรับความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ มีความเข้าใจในตัวทหารมากขึ้นโดยเฉพาะทหารพรานอย่างเราเนี่ยครับจะมี จะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งคือภาพภาพเมื่อครั้งก่อนในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยดีนักสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับเราจะต้องปรับ ภาพตรงส่วนนี้ให้หายไปก่อนนะครับเพื่อที่พี่น้องประชาชนเขามีความไว้วางใจเชื่อใจว่าเราเข้ามาเพื่อเขาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านเขาเพื่อพี่น้องประชาชนเองจริงๆนะครับ ก็จนว่าชาวบ้านเข้าใจนะครับ เราเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับจนชาวบ้านเข้าใจ มีความไว้วางใจว่าเราเนี่ยเข้ามาช่วยเขาจริงๆนะครับก็ให้ความร่วมมือจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นเริ่มมีการจัดรปภหมู่บ้านเริ่มจัดชลบที่เข้มแข็งขึ้นจากเมื่อก่อนก็ไม่มีการเข้าเวรยามจนปัจจุบันนี้ก็มีการเข้าเวรยามอย่างเข้มแข็ง จะร้องขอให้ช่วยเหลือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ทุกคนก็ให้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับเราจะขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นจะเป็นของฝ่ายชายก็จะมีขอความร่วมมือในด้านของการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในเวลากลางค่ำกลางคืนก็มาเข้าเวรยามอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีสำหรับกลุ่มแม่บ้านฝ่ายหญิงก็เช่นเดียวกันเมื่อมีงานมีกิจกรรมอะไรต่างๆทุกคนก็ทุ่มเทนะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือครับออกมาช่วยเหลือครับอาจจะเหนื่อยบ้างอาจจะยอมเสียรายได้บ้างในช่วงเช้าที่จะต้องตัดกรีดยางอะไรแบบนี้ครับเขาก็ยังยอมเสียสละนะครับเพื่อเพื่อส่วนรวม พี่น้องประชาชนนะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกๆท่านนะครับผมคิดว่าบ้านของเราเนี่ยมีอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับแต่เรายังหาไม่เจอ บางครั้งเราเราอาจจะไม่คิดด้วยว่าเรามีนะครับเพราะนั้นพยายามหาพยายามมองสิ่งที่ดีๆนะครับ พยายามหาค้นหาให้พบแล้วทางทหารเจ้าหน้าที่ทหารทุกภาคส่วนนะครับที่ลงไปในพื้นที่ของท่านนะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือพร้อมที่จะพัฒนาหมู่บ้านของท่านนะครับพร้อมที่จะให้ความคุ้มครอง แล้วก็ทำให้หมู่บ้านของท่านเข้มแข็งได้ทุกหมู่บ้านนะครับ อยู่ที่ท่านนะครับจะให้ความร่วมมือกับพี่น้องทหารหารแค่ไหนครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้มีความหลากหลายประกอบด้วย ขบวนเดินรณรงค์ของกลุ่มพลังมวลชนต่างๆ การจัดแสดงสินค้าหมู่บ้านและตำบล การแสดงบนเวทีของนักเรียน การอ่านอนาซีส ผู้นำศาสนาสวดดูอาขอพร การร้องเพลงชาติและเพลงสดุดีมหาราชา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ของเหล่าประสบนิกรในพื้นที่นอกจากนี้มีการมอบประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้กระทำคุณประโยชน์ให้กับหมู่บ้าน พร้อมทั้งได้มอบถุงพระราชทานจำนวน สามสิบเอ็ด ชุด ให้แก่ตัวแทนหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
เกิดกันหนเดียวบนแผ่นดินเดียวรวมฝัน อยู่รวมเผ่าพันธุ์เผ่าใครเผ่ามันเผ่าไทย หัวใจเรารวมเข้าด้วยกันทุก
ครับผมก็รู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีหมู่บ้านเข้มแข็งในวันนี้นะครับ ก็ในวันนี้ถ้าไม่มีหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านอื่นแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในอีกสองสามเดือนข้างหน้านี้ผมจะจัดตำบลเข้มแข็งต่อไปนะครับครับคือว่าในหมู่บ้านเช่นนี้หมู่บ้านนี้นะครับผมก็ได้ ประชุมชาวบ้านนะครับและก็ผู้นำสีเสาหลักนะครับให้ทำหมู่บ้านเข้มแข็งโดยเฉพาะชุดชรบนำโดยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลตะนะปุเตะก็ได้จัดเวรยามทุกคืนนะครับเพื่อรักษาดูแลหมู่บ้านของเราให้มีความสันติสุขขึ้นมาครับผมก็ฝากว่าให้พี่น้องประชาชนในหมู่สามหรือว่าตำบลตะนะปุเตะให้ความร่วมมือรวมใจกับพี่น้องกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ให้การสนับสนุนกับผู้นำศาสนาเพื่อเราจะอยู่เย็นเป็นสุขของตำบลของเราครับ
ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการแสดงพลังแห่งความรัก ความสามัคคี อันจะนำไปสู่ความสันติสุขอย่างยั่งยืน ของพลังประชาชนในพื้นที่ชุมชนกาสัง ทั้งตำบลตะเนาะปุเตะ และบ่งบอกถึงความร่วมมือร่วมใจ พร้อมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตาประชาชนชาวไทย และพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ได้รับรู้ว่าประชาชนในพื้นที่ชุมชนกาสัง ตำบลตะเนาะปุเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ยังรักและหวงแหนแผ่นดินเกิด และพร้อมที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ
ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนเกียจคร้านคนจะอดอยากยากจน ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนโลกเรา ก็สิ้นชาติไทย
ก่อนอื่นก็ผมขอขอบคุณ ข้าราชการทุกหน่วยงานของทำงานใน อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาของเรา คือเหตุการณ์ก็คือทำให้หมู่บ้านเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ ความร่วมมือของประชาชน แล้วก็ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการพัฒนาจุดนี้ อันดับแรกที่ขอขอบคุณคือขอบคุณท่าน พี่น้องข้าราชการทุกๆตำแหน่งเลยฮะทุกๆทุกเหล่าเลย คือความ ความการรุกของของหน่วยงานของราชการคือในงานในด้านมวลชนมากกว่า ด้าน ยุทธศาสตร์ด้านมวลชนมากกว่า ถึงจะทำจุดนี้ให้ได้ ถึงตอนนี้ก็ประชาชนให้ความเข้าใจให้ความเคารพให้ความรักใคร่ต่อพี่น้องของของข้าราชการทั้งหลาย ซึ่งเราทำให้เกิดจุดนี้ให้ได้ อันดับแรกคือสร้างความเข้าใจครับ ความเข้าใจ ถึงทีนี้ ที่พี่น้องเราในเมื่อเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้ เขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขา ซึ่งทำตรงนี้เอง ซึ่งทำให้เกิดพลังมวลชนที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีอะไรพิเศษครับ ก็ขอขอบคุณ ประชาชน ในตำบลตะนองปุเตโดยเฉพาะหมู่สามบ้านกาสังเนี่ยคือความร่วมมือความร่วมงานการทำงานต่างๆโดยเฉพาะการประชุมหาความจุดร่วมและก็จุดต่างต่างก็ให้ความสนใจและก็ให้ความร่วมมือ อย่างยิ่งเลยครับ
ในวันนี้รายการดอกไม้หลากสีก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพกิจกรรมดีๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำไปสู่ความสันติสุขมาฝากคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากหมู่บ้านต่างๆที่เป็นหมู่บ้านสันติสุขของจังหวัดยะลามาแล้วมาร่วมแสดงความยินดีกับชุมชนเข้มแข็งแห่งนี้อีกด้วยค่ะ
ตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่าแผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ไม่มีชายหญิงใดมีชีวิตหมกมุ่นคุณคิดแค่สืบพันธุ์ไม่มีชายหญิงใดมัวแต่ฝันถึงแต่ตนทุกวันทุกเวลาไม่มีชายหญิงใดไม่เคยคิดถึงชีวิตต่อไปภายภาคหน้าไม่มีชายหญิงใดไม่อ่อนล้าล่วงโรยชราไปตามกันอย่ามัวแต่ฝัน อย่ามัวแต่คิด ฝันถึงคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวแผ่นฟ้าจะมัวแผ่นดินจะมองนองน้ำตา
โอ ลูกตัญญู โอ ลูกตัญญู รู้คุณบุพการ พ่อแม่ผู้เสียงสอนดูแลยามกินยามนอนเราเป็นลูก รู้คุณต้องกตัญญู
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยใจร่วมไว้ รักสมัคคีไทยได้รักสงบ แต่จึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครก็ขี สลาเลือด ทุกอย่างเป็นชาวประเทศ ทั่วประเทศจะไทย ด้วยชัยชโย องค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ หัวใน ดุจพระบรมใสของปวงประชา สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของ กลุ่มกลุ่มหมู่บ้านที่ประกาศเป็นเครือข่ายหมู่บ้านสันติ มาแสดงความยินดีกับบ้านกำปงกาสัง ที่ว่าได้ประกาศเป็นหมู่บ้านไทยเข้มแข็งเหมือนกับหมู่บ้านทั่วๆไป ก็แสดงความยินดีกับหมู่บ้านกาสังด้วยค่ะ ในฐานะที่ว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านที่ที่ผ่านมา ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้บ้านกาสังมาเป็นสมาชิกอีกบ้านหนึ่งที่ประกาศเป็นบ้านที่เข้มแข็งหรือว่าที่ประกาศไปว่าเป็นหมู่บ้านสันติสุขและยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดซึ่งจะอดยกย่องความดีงามของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ คือทุกกิจกรรมเกิดจากความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินงานให้เกิดภาพแห่งความสำเร็จ เฉกเช่นดังกิจกรรมที่ดำเนินไปด้วยดีในวันนี้ และที่ลืมไม่ได้นั่นคือ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้รวมพลังทั้งแรงกายแรงใจในการสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อนำไปสู่ความสันติสุขแห่งปลายด้ามขวานทองแห่งนี้ค่ะ
จะมัวแผ่นดินจะมองนองน้ำตา
ค่ะและนี่ก็คือความสนุกสนานนะคะของกิจกรรมงานวันนี้นะคะที่ได้แสดงให้เห็นถึงความรวมพลังความสามัคคีของชาวบ้านแห่งนี้ค่ะแต่ในช่วงสีสันวันใหม่วันนี้หมดหมดเวลาลงแล้วค่ะดาวและทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกสนานไหมคะ
ชายแดนเมืองงามใต้แดนสยามสวนงามชมเล่น ธาราใสเย็นเย็นแม่น้ำสายใยใจชน สืบสายทานต่างสร้างต่างฝันใจตน